ชอบมากเลยนะคะ เวลาเรามาเผาหญ้าแบบเนี้ยมันรู้สึกดี <laughs> เป็นโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่นิวในเกมโรบล็อกอีกแล้วนะคะในวันนี้นะเราก็จะมาเล่นแบบนี้กันนะคะมันชื่อว่าแบบว่า Flamethrower Simulator นั่นเองหรือแปลเป็นไทยคือจำลองเครื่องพ่นไฟนั่นเองนะจะเห็นว่านี่เลยรูปภาพหน้าปกเกมจะมีคนถือนะเป็นแบบว่าที่พ่นไฟนั่นเองนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเครื่องพ่นไฟนี้มันมาเกี่ยวอะไรด้วยนะกับในเกม Roblox นะคะถ้าอยากรู้แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะดูจากการกดไลค์แบบนี้แล้วนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ไลค์ขู่สุดยอดเลย ถือว่าเป็นอีกแมปหนึ่งที่ดูน่าเล่นมากๆเลยนะเอาแหละเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่ากับ Flamethrower Simulator หรือว่าการจำลองพ่นไฟนั่นเองนะคะอ่ะไปดีกว่าไม่รอช้าไปเล่นกันเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้พี่นิวก็มาอยู่ในแมปนะคะนี่เลยจะเห็นว่ามันมีอุปกรณ์ไหมพี่นิวครบครันเลยทีเดียวนะคะอุปกรณ์ที่อยู่บนตัวพี่นิวนะมันก็จะมีปืนที่พ่นไฟนะคะเป็นปืนที่มันแถมมาให้ฟรีๆเลยต่อมาด้านหลังนะเป็นเอ่อคล้ายๆกับว่าเป็นถังน้ำมันนะคะที่แบบว่าใช้ในการพ่นไฟนั่นเองนะเป็นแบบที่แบบว่าใช้หุ่นอาโทแบบใหม่เลยเนี่ยดูดิโอ้สุดยอดเลยแขนหมุนติ้วๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะโอเคไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ายังไงเรานะคะมีปืนพ่นไฟอยู่ในมือแล้วนะ ทำไงอะทำการเผาหญ้าเหรออ๋อนี่ไงเราต้องทำการเผาหญ้าแบบนี้นะ โอ้สุดยอดเลยเอาเฮ้ยกระเป๋าเต็มเต็มเฉยอ่ะไปขายกันนะ โอ้อะไรกันเนี่ย <laughs> โอเคนะถ้าเกิดเราทำการเผาหญ้าเสร็จแล้วนะเราก็ต้องมาทำการขายแบบเมื่อกี้นี้นะคะแล้วเราก็ไปเผาต่อนะทุกคนนี่แบบนี้สุดยอดเลยอ่ะแล้วเหมือนกับว่าเราได้อะไรมาด้วยก็ไม่รู้นะตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าพอเราเผาหญ้าแล้วเราได้อะไรมาก็ไม่รู้นะตรงเนี้ยเหมือนเป็นดินเหรอหรืออะไรสักอย่างนะคะไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยมาดูกันเอาไปขายก่อนดีกว่ารู้สึกว่าตอนนี้กระเป๋าเราเต็มไวมากเลยนะคะแค่เราแบบว่าเผาหญ้าแค่นิดเดียวอะกระเป๋าเต็มแล้วว่ะดูดิเห็นปะ มันเต็มไวมากเลยนะคะเดี๋ยวนะตรงนี้มันบอกว่าให้เรามาทำการเคลมนะคะเคลมด่วนอะยังไงอุ้ย ได้ตังค์มาเหรอเฮ้ยได้เพชรมาโอ้ได้เพชรตรงนี้มานะคะได้มา หนึ่งพัน เพชรเลยนะโอเคแล้วก็มาทำการเผาหญ้ากันต่อนะคะแบบนี้เลยโว้สุดยอดลงเตียนลงเตียนแล้วก็ไปขายนะคะเราสามารถเผาอะไรได้อีกไหมนอกจากหญ้านะคะอันนี้มันคือถังอะไรก็ไม่รู้นะสามารถเผาบ้านได้ปะ ลองดูนะคะเฮ้ยเผาบ้านก็ได้นะสุดยอดเลยทุกคนอ่ะตอนนี้รู้สึกว่ากระเป๋าเราเต็มไวมากมากมากทีเดียวเดี๋ยวเราไปช็อปร้านค้ากันก่อนนะคะ จะเห็นว่า เราเนี่ยต้องทำการปลดล็อกปืนนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ยิงไฟได้แรงขึ้น จะเห็นว่าปืนอันใหม่เรานะคะใช้เงินซื้อเพียงห้าสิบบาทเท่านั้น ถูกมากเลยนะคะทุกคน damage สาม rank สิบห้า มาดูปืนเก่าก่อน ปืนเก่า damage สอง rank สิบห้านะคะ แสดงว่าปืนนี้ damage รุนแรงกว่านะคะทุกคน ต่อมาเป็นอะไรเป็นกระเป๋านี่ไงกระเป๋าบรรจุ จะเห็นว่ากระเป๋าที่แถมฟรีเนี่ยสามารถบรรจุได้แค่สิบเองนะคะ ส่วนกระเป๋าต่อมาบรรจุได้ยี่สิบห้าโอ้โหสุดยอดเลย ปืนเราซื้อเลยนะ เพราะว่ามันถูกมากนะ อันที่สาม สี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวนะ เอาใหม่ ไปซื้อกระเป๋าก่อน <laughs> กระเป๋านะคะอ่ะแท้งอันใหม่ของเราเป็น jerry can green นะ เป็นแท้งสีเขียวนะ สามารถบรรจุได้ยี่สิบห้าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบจัดไป ต่อมาเป็นแท้งสีแดงราคาห้าร้อยตังค์บ่พอ รู้สึกว่าตังค์ไม่พอเลยนะคะอ่ะนี่เลย เราได้ปืนอันใหม่มานะคะ แล้วก็ได้แท้งสีเขียวมา มาดูกันแหมจะเห็นว่าพลัง damage ของปืนรุนแรงขึ้นเยอะเลยนะคะ ชอบมากเลยนะคะ เวลาเรามาเผาหญ้าแบบเนี้ย มันรู้สึกดี <laughs> เป็นโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ดูดิ มันดูแบบมันมากอ่ะกระเป๋าเต็มแล้วก็ไปขายนะคะ เต็มไวมากเลยทุกคนนะมันสนุกดีนะคะ กับการที่เราเนี่ยต้องมาเผาหญ้าแบบนี้นะ มันเป็นอะไรที่แบบฟินมากเลยนะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบ map แบบนี้ แนะนำให้เข้ามาเล่นเลยนะ เพราะมันจะฟินมากอ่ะ ก็ตาม step เดิมนะ ถ้าเกิดเราได้เงินมาเนี่ย เราก็เอาเงินของเรานะไปซื้ออุปกรณ์เพื่ออัปเกรดนั่นเองนะคะ ต่อมาพี่นิวขออัปเกรดเป็นเอ่อเป็นแท้ง jerry can red ดีกว่านะคะห้าร้อยบาทจัดไปเลยแบบนี้ สามารถบรรจุได้ถึงสามสิบห้าเลยนะคะ แล้วก็ไปดูปืนกันปืนสี่ร้อยห้าสิบหืมขาดอีกไม่กี่บาทก็ซื้อได้แล้วนะ รู้สึกว่ามันจะมีด่านอื่นด้วยเหรอ อ๋อ ตรงนี้ไงทุกคน มันมีด่านอื่นด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะปลดล็อกยังไงนะ ก็งงๆเหมือนกันนะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู shop ร้านค้ากันก่อนดีกว่านะ มันก็จะมีของขายปกติของ map Simulator เลยนะคะ มันก็จะมีเหรียญขายนะทุกคนแบบนี้ เหรียญในแบบนี้น่าซื้อมากเลยนะคะ เพียงแค่คุณเนี่ยเสียไม่กี่ Robux นะคะ คุณก็ได้ตังค์มาหลายบาททีเดียวนะ เฮ้ยทุกคนอันนี้สุดยอดมาก เป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจแบบว่าเป็นโปรโมชั่นนะคะ นี่เลยได้เพชรห้าพันเพชร แล้วก็ได้เหรียญหนึ่งแสน coin นะคะ แถมนะแถมคูณห้า coin อีกนะคะ โอ้โหแล้วก็ได้ dragon เพชรด้วยหนึ่งชั่วโมง เฮ้ย แบบนี้ไม่เอาก็ไม่ได้แล้วต้องเอาแล้วจัดไปเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มันสุดยอดมากเลยนะทุกคน อ่ะ นี่ จะเห็นว่าพี่นิวได้ตังค์มาแสนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ได้เพชรมาหกพันเพชร แล้วก็นี่เลยนะคะ โอ้โห ได้นะคะ เป็นสัตว์ exotic red dragon นะมาตัวหนึ่งนี่เห็นปะ แต่ว่ามันให้เราแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ จัดไปเลยทุกคน โอ้โห แม่ มีของดีอยู่ในมือขนาดนี้ รีบดิทุกคน เผาถังน้ำมันดิ เผาได้ไหมเผาไม่ได้นะมาตั้งโชว์เฉยๆนะคะนี่รับรองว่าเราได้ตังค์เยอะแน่นอนนะคะแป๊บเดียวกระเป๋าเต็มแล้วโอเคเรียบร้อยนะโอ้โหสุดยอดนะทุกคนเห็นป่าวว่าเราได้เงินมาคูณห้าเลยนะคะไหนๆเราก็มีตังค์แสนหนึ่งแล้วนะคะเราก็ไปจัดไอเทมโปโปเลยดีกว่านะปืนที่เราอัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่าตังค์มันจะเหลือน้อยนะเอาปืนแบบเทพๆไปเลยนะคะจะเห็นว่าเราต้องปลดล็อกทีละอันนะทุกคนต้องเสียตังค์หลายต่อมากอะเอาปืนแบบเทพๆเลยทุกคนอ่ะพอก่อนนะเดี๋ยวตังค์จะหมดซะก่อนอ่ะตอนนี้ได้ปืนเทพมาแล้วนะเป็นปืนอะไรอ่ะเป็นปืนเนี่ย Olive Griller นะคะมาดูพลังมันกันนะ damage ยี่สิบหกนะคะแรงสิบห้าโอ้โหสุดยอดอะมันต้องจัดนะทุกคนอ่ะต่อมาเรามาซื้อกระเป๋าดีกว่ากระเป๋านะเรามีตังค์แค่ไหนเราก็จัดไปเลยนะจนกว่าตังค์ของเราจะหมดนะคะโอ้โหตอนนี้ตังค์ก็โอเคเหลือแค่นี้เหรอ <laughs> โอเคได้แค่กระเป๋าสีเขียวนะสามารถบรรจุได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะอุปกรณ์ขั้นเทพนี่ปืนก็เทพนะกระเป๋าก็เทพ ไปเลยนะโอ้โหไฟพ่นเป็นสีเขียวเลยนะคะเฮ้ยมันสุดยอดมากเลยทุกคนนี่เราสามารถแบบว่าเผาได้เรื่อยๆเลยนะคะอ้าวเต็มเฉยเฮ้ยเต็มไวมากอะ <laughs> โหแต่ตังค์ได้มาเยอะมากเลยนะคะแป๊บเดียวได้มาห้าหมื่นแล้วโอ้ my god เพราะความที่ปืนเรามันแรงด้วยนะทุกคนกระเป๋าเราเลยเต็มไวไงอ่ะเดี๋ยวเรามาเผาบ้านกันใหม่นะคะโอ้สุดยอดโอ้นี่ไงอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เราไม่สามารถเผาบ้านได้นะคะแต่ว่านี่คือการเผาบ้านนะทุกคนแสดงว่าเริ่มแรกเกมมาที่เราบอกว่าเราเผาบ้านได้เนี่ยไม่ใช่นะคะ <laughs> ดูดินี่คือการเผาบ้านที่แท้ทรูนะดูโอ้โหมอดไหม้เลยโอ้ให้ตายเถอะกระเป๋าเต็มนะคะได้ตังค์มาแบบนี้เราก็เอามาอัพกระเป๋าสิคะทุกคนรออะไรเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยจำเป็นมากเลยนะหุยอัพไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ปืนเราแรงแล้วนะคะโอเคตอนนี้นะคะพี่นิวซื้อเป็นกระเป๋า Blue Medium Tank Double นะคะเป็นแท้งคู่สองอันเลยนะสามารถบรรจุได้สามร้อยเก้าสิบนี่เป็นแทงคู่แบบนี้เลยนะคะอุ้ยโอ้โหดีมากอ่ะต่อมามาเผาบ้านกันต่อเผาบ้านหลังใหญ่เลยนะคะดูสิโอ้โหเป็นไงทุกคนบ้านไม่เกียมแม่เรานี่แบบว่าเป็นตัวทำลายล้างจริงๆเลยนะคะเผาบ้านก็ได้อะโอ้โหเฮ้ยดูดิใกล้แล้วนะทุกคนบ้านพังลงมาอู้หูโดนทับนี่เลยบ้านพังลงมาหมดเลยนะคะขนาดเราเผาบ้านได้นะคะต่อมามาเผารถกันนี่รถก็สามารถเผาได้นะคะแบบนี้เลยโอ้โหสุดยอดอะสุดติ่งกระดิ่งแมวบอกเลยเผารถเผาลาเผาบ้านเผาหมดโอเคกระเป๋าเต็มไปขายกันนะคะต่อมาเรามาลุ้นสัตว์เลี้ยงดีกว่านะคะนี่เลยมันมีสัตว์เลี้ยงให้เราลุ้นด้วยนะมีแบบเป็นไข่เบสิกนะแล้วก็ไข่แบบว่าพิเศษขึ้นมาหน่อยนะแล้วก็อันสีเขียวนะเป็นไข่แบบว่าราคาแพงที่สุด สามหมื่นห้าพัน เพชรนะคะตอนนี้เรามีแค่ หกพัน น่ะทำไงได้ซื้อได้แค่นี้โอเคมาดูกันว่าจะได้สัตว์ตัวไหนลุ้นเลยหุย ได้อะไรอะ เฮ้ย lion สิงโต โอ้ได้สิงโตนะคะมาดูกันได้สิงโตมีปีกด้วยโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนเหมือนกับว่ามันบอกให้เราเผาแท้งน้ำนะเพื่อที่เราจะได้เข้าไปในด่านนั้นเข้าใจแล้วนะทุกคนคือแบบว่าเราต้องไปเผาแท้งน้ำอันนี้นะคะแท้งน้ำอันสูงๆอันนี้จนกว่ามันจะมอดไหม้หมดนะคะแล้วเราจะเข้าไปในด่านอียิปต์ได้เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกระเป๋าแป๊บหนึ่งดีกว่านะเออเดี๋ยวนะอัปเกรดไปเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราได้ตังค์มาสองแสนแล้วนะคะตังค์เราเยอะมากเราสามารถอัพได้อีกบอกเลยว่าเรารวยมากนี่อัพให้สุดเลยทุกคนทุกอย่างมันต้องสุดอ่ะโอเคตังค์หมดแล้ว ตอนนี้ก็ได้เป็นปืนที่แบบว่า damage ยี่สิบเจ็ดเลยนะคะปืนอันใหม่นะทุกคนดูแล้วก็เป็นแทงน้ำด้านหลังอันใหม่นะคะเหมือนแก๊สหุงต้มอ่ะทุกคนดูดิ บี หนึ่ง คิดเหมือน บี สอง ไหมว่ามันคือแก๊สหุงต้ม <laughs> เหมือนแก๊สหุงต้มตามบ้านนะคะอ่ะโอเคเราน่าไปเผาแท้งต่อดีกว่ามาดูกันเอาจัดไป เราต้องเผาให้มอดไหม้หมดเลยนะคะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพังแน่นอนอุ้ยทุกคนลุ้นมากเลยพังไหมพังไหมโอเคใกล้แล้วนะคะโอ้โหล่มลงมา <laughs> โอเค รู้เรื่องนะคะ วู้ เราสามารถปลดล็อกด่านอียิปต์ได้แล้วนี่ไง นี่คือด่านอียิปต์นะคะตอนแรกที่เราเข้าไปไม่ได้และตอนนี้เราก็เข้าไปได้แล้ว แล้วยังไงต่ออ่ะอ๋อต้องเข้าไปในนี้อุ้ยมาอยู่อียิปต์เฉยเฮ้ยมีเพชรแถมฟรีด้วยจัดไปเลยนะโอ้โหตอนนี้ได้เพชรมาหมื่นสองแล้วนะคะด่านอียิปต์เป็นด่านที่สวยงามมากเลยนะสามารถเผารั้วได้ด้วยนะคะเผาทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยก็ว่าได้ <laughs> โหดจริงๆเลยนะคะทุกคนนี่ไหนๆก็ได้ตังค์มาเป็นล้านก็มาอัปเกรดปืนดีกว่านะคะถ้าเกิดเราอัปเกรดปืนไปเรื่อยๆแบบนี้นะทุกคนเลเวลเราก็จะขึ้นด้วยนะคะโอเคตอนนี้เลเวลหกแล้วถ้าเกิดเราเลเวลหกหูเลเวลหกนะคะขนาดเราไม่ยิงเนี่ยยังมีไอพ่นไฟออกมาจากปืนเลยอะ่ะเขาบอกว่าเลเวลหกเนี่ยสามารถพังอะไรได้นะพีระมิดเหรอใช่ไหมนี่ไงเลเวลหกสามารถพังพีระมิดได้ด้วยนะคะแหลกเป็นจุนเลยคราวนี้ทุกคนดูแต่ว่าพีระมิดเนี่ยรู้สึกว่าทำลายล้างยากเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้โหไปเดือกระเป๋าเต็มเลยเห็นปะก็เอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้พาน้องๆนะเข้ามาเล่นใน map นี้นะจะบอกว่าใน map นี้เนี่ยโอ้โห ยิงปืนพ่นไฟมันมาก <laughs> มันมากจริงๆนะคะแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าแทบไม่ต้องเสีย Robux ก็ได้นะคะเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีแบบว่าเงินมาซื้อปืนนะเงินมาซื้อสัตว์เลี้ยงเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะที่เป็นแบบใหม่ที่สนุกมากๆเลยทีเดียวนะอ่ะวันนี้นะพี่นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะอยากให้มาเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอัปเกรดปืนอีกดีกว่านะทุกคนเฮ้มีตังค์สักอย่างกลัวอะไรทำไมเราไม่เลเวลเจ็ดสักทีเนี่ยเฮ้ยปืนต่อมา damage หนึ่งร้อยโอ้โหปืนอะไรเนี่ย damage หนึ่งร้อยไปเผาแท้งน้ำตรงนี้ดีกว่านะโอ้โหมันมากบอกเลยว่ามันมากในแบบนี้โอ้โหแป๊บเดียวแท้งน้ำพังทลายบอกเลยอุ้ยอุ้ย แท้งน้ำโค่นหมดเลยอุ้ยเฮ้อมีปืนดีๆมันดีแบบนี้นี่เอง